สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผม ACBkin อีกครั้งกับเกม Sniper Elite V2 ในตอนที่ 8 นะครับผมพร้อมกับแขกรับเชิญท่านเดิมคุณเอกเซโรกามิครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ติดปัญหานิดนึงลืมบอก โยชิแม่งไม่สบาย
ว่า อ๋อรู้แล้วมันบอกเราแล้ว มันไข้ขึ้น
อาจจะต้องแพ้กันสองคนยาว
เหลืออีก3เองคงไม่เป็นไรหรอก
ๆเออ
วันนี้เราจะมาเล่นกันในด่าน Cloud Shot Command Post นะครับผมไปกันเลยครับ Ready
Ready
Start Game
The only target left was Wolf, but I hadn't a clue where he was hiding. I knew the Ivans had a special operations command post in East Berlin. Perhaps he was in contact with them. I packed up and headed out, followed the sounds of fighting and tank fire. It was just about the most dangerous place I could possibly go, but I needed answers, and this was the only way to get them.
โอเคครับผมเราก็ต้องตามหาตัววูฟกันแต่ เราต้องหยุดโปรเจกต์ V2 ซะก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปหาข้อมูล จากคนผู้นั้นกันนะครับผม เอาอะไรไปบ้าง
เอา เจเวต43ไปกับ B40แล้วก็เวอร์ล็อก
โอเค แล้วเหมือนพี่แหละพี่เอาน้อยหนาไป2ลูก landmine tripmine landmine 1 tripmine 2
เอา ไอติมไปด้วย เอาไอติมกับก้อนกรวด
ไอติมกับก้อนกรวด
แล้วก็ไอติมก้อนกรวดแล้วก็ไอติมมัดหนึ่ง ไอติมมัดสามแท่งหนึ่งอัน
โอเคครับไปกันเลย แต่บอกได้คำเดียวว่าเล่นกับนายนี่ไม่ต้องหวัง stealth เลย
สาวเก็บไอเวอร์ลอตมา เฮ้ยทำไมแมปนี้มันแปลก
เบอร์ลินพินาศไง
ๆไม่มันเดินแล้วชักกระตุก
อ๋อ frame rate ต้องใช้เยอะใช่ไหมเพราะว่ามีซากปรักหักพังเยอะ
อืม โหเดินเอลบิด เดินเอลบิด
เอลบิดเอลบิดเอลบิด
เนี่ยเดินเนี้ย <laughs> ทำมาดูดิ
โอ้ยร้อน
โอ้เป็นเสียงอะไรโอ้ยโดนไฟโลกแค่นี้ร้อนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
อะไรไม่รู้นอนอย่างวะ
โอ้มันเห็น ยิงเลย
ยัง stealth อีกนะ
เร็วอยู่บ้าง พวกรัสเซียรู้ตัวกันแล้วครับ
ก็บานแล้ว
รัสเซียหรือเยอรมันนะ
ไม่รู้ต้องฟังภาษา
ดูจากชุดที่สวมอยู่ก็พอรู้อยู่ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นเยอรมัน เฮ้ย มีคนเห็น คงเป็น sniper ดูจากมุมนี้น่าจะเป็น sniper แต่ไม่รู้อยู่ไหนดูสิ เคแยกกันเลย เดี๋ยวค่อยไปรวมตัวอีกที เดี๋ยวหาจุดซุ่มดีๆ ซุ่มยิงพวกมันก่อน
เนี่ยเด็กคนไหนนั่งดูคลิปแล้วก็ทำซับไปให้ หัดอ่านมั่ง หัดอ่านแล้วฟังตามมั่งจะได้เอาภาษา โคสาทำซับมาให้ไอ้ซับก็เสียเปล่า ใช่ไหม
ก็ถูก แต่พี่จะทำซับให้รู้เรื่องแบบภาษาไทยไง เลยต้อง
ก็ซับภาษาไทยอะดีแล้วเราก็อ่านภาษาอังกฤษเอาว่าซับมันตรงกับช่วงไหน
ก็อันนี้ทำได้อยู่นะ แต่ฟังภาษาเยอรมันไม่ออกเนี่ย
สายมันได้อยู่สองสามคำ บองชู
บองชู ก็ทักทายเป็นกันอย่างเดียว
sniper sniper แกนเต็ดเนี่ยนะ
เอ้ย
sniper แกนเต็ดของรัสเซียมั้ง ไม่ไม่หรือเราจะเยอรมัน
เราเจอเยอรมันอยู่ไม่ใช่ดูจากชุดแล้ว
มันก็เรียกว่า sniper มันก็แกนเต็ดเนี่ยนับจำไว้มั่ง เล่นเกมเราสับด้วยเอาแต่คอมมัน
เล่นเกมเอาประโยชน์จากเกมด้วย
เหมือนที่ลุงพีเขาพูดไว้ประจำ เล่นเกมก็หาประโยชน์จากเกมด้วยอ่ะ
ใช่ ตอนนี้หาจุดซุ่มยิงดีๆก่อนแล้วกัน มีรถถังอยู่ข้างหน้าหนึ่งคัน
ไม่มีใครได้ยินแต่เสียงเฮ้ยข้างๆอ๋อ I know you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 
จัดการรถถังด้วย มีรถถังอยู่ข้างหน้า
ไหน ไปข้างหน้า ไหนรถถังไม่เห็นมีเลย
แต่เมื่อกี้พี่เจอพวกรัสเซีย
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูเหมือนรัสเซียจะส่งสายลับมาแฝงตัวเหมือนกันนะ
มันสงครามกลางเมืองอยู่เปล่า
อาจเป็นได้ แต่ตอนนี้พี่ถูกส่องแล้ว ใครไม่รู้ ต้องยอมให้ถูกส่องซะ
นี่รู้สึกมัน โดนส่องแต่หาตัวไม่เจอแบบมองยากมากเลยนี่ขนาดใส่แว่นเล่นแล้วนะ
อ๋อ sniper
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยสองว่ะ เฮ้ย
โอ้อะโอโอ้โห sniper ส่องอยู่ข้างหน้าเลยฮะ
ปืนกลหนักนะไม่เห็นแล้วลูกโอ้โหรอแป๊บ
ไม่เห็นเมื่อกี้ส่อง sniper อยู่ขอโทษที
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยปืนกลหนัก ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
Thank you เนี่ยจุดซุ่มยิงดีๆเลยเนี่ย
แล้วเป็นโดนอะไรเข้าเมื่อกี้
มาจากชั้น2สินะ
เอาดี
ฆ่าเลย
ยิงโดนยากงั้นนะเนี่ยลมแรง
โอ๊ยสั่นสั่นสั่น
เฮ้ย อาคารฝั่งนู้นรู้สึกเยอะนะ เฮ้ยลมแรงมาก เล็งตรงๆไม่ได้ลมแรง ลอยก่อน
พี่ว่าพี่เล็งตรงนะแต่ gravity มัน gravity เยอะ
เฮ้ยรถใจเย็นรถอยู่นิ่งๆเอ้า
ปึ๊บ ปึ้ง
ยังตีนเนี่ย
นี่ moving target vehicle kill ด้วยนะ
เอาตีรถไม่คิว เรา
เคลื่อนไหวอยู่ด้วยแหมอย่าดูถูกอย่าดูถูก
รถไม่คิวเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยข้างหน้าศัตรู
หาอยู่เนี่ย
เต็มเลยเนี่ย
ไหนวะ
ไม่ต้องหาหรอกตรงป้อมเนี่ยแหละข้างหน้าเราอะเต็มเลย
ไม่มันอยู่ฝั่งนะมันอยู่ด้านหนึ่งนะเนี่ยหันไปคนละด้านเลยเนี่ย หน้าพี่
มีศัตรูส่องจากข้างหลัง
ไอ้ข้างหลัง
อ่ะ เพื่อความชัวร์ แลไม้ตรงบันไดไว้ก่อน
ไหนวะ โดนมองยังไม่รู้มันเล็งจากไหนเนี่ย
ไม่มีแล้วเหรอ เนี่ยมันเจอพี่อยู่เนี่ยอ่ะเห็นแล้ว
เนี่ยมันโดนส่องเดี๋ยวต้องบอกขาวแล้วหาไม่เจอไหนวะ
เอ้ย
ไหนไฟหิม
แลไม้คิวเอ้ยล่วง
เอาล่วงเอา
เอ้ยล่วง อ้าวปีนทางนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ได้เว้ยเออได้ ข้างหลัง
อ๋อเจอแล้วโอ้ยหลบมุมหลบมุมเฮ้ยจะตาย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 
เองก็ไม่ดูด้านหลังเลยเนาะ อ๋อเจอแล้ว โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
ศัตรูคงหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันโดนจ้องอยู่เนี่ยอะไรมันจ้องวะ เครื่องเนี่ยโดนอะไรจ้องเนี่ยไม่รู้เนี่ย
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ลงกันเถอะ
sniper เหรอ แต่เป็นขาวตลอดเวลาเลยเนี่ย มันขาวโดนมองเนี่ย เก็บ บั๊กเหรอ เอ้ยเดี๋ยว มาจากรถถัง
ว่าไง รถถัง พี่ยิงไปแล้วนะ
มันมาจากรถถังเดินเดินรอบรถถัง
กำ
มันชี้มาทางรถถัง
โอเคบั๊ก
เราก็หาตั้งนาน
เมื่อตอนที่แล้วพี่กับโยชิเจอบั๊กไอ้นี่อะไรวะ ประตูที่จะไปไอ้ Flak Tower มันปิดอยู่แต่ของพี่เปิด
ใครทักว่าเอใครทักเอ
เองดูช่องซ้ายไป
ได้ได้ได้
โอเค
มันต้องมีแน่ๆนั่นไงมา
นี่ไงตัวแรกเลยเนี่ยอ่ะ นั่นแหละไปทางซ้ายแล้ว
ใจเต้นแรงหน้าแดง หัวใจเต้นแรงเอ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้นะ
ได้มีตัวหนึ่งด้านหลัง
เอาจัดการเลย
เฮ้ยโอ้ เลย
โอ้ยมันซ่อน ทางซ้ายมีอีก เจาะกะโหลกเข้าไป
กระสุนมีเลยไป ติด
ไม่เล็งหัวละ
เอ้ยโหรำคาญในรถถังนี่จริงเลย
เอาเข้าใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหมาบานเลยเข้าหลังประตูรัสเซีย
รัสเซียล้วนๆเลยเนี่ย
โอ้โหไม่เห็นธงนี่ไม่รู้เลย
ดูจากชุดก็พอรู้อยู่นะ
จำชุดไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะ
เอ๊ะพี่เห็นกระสุนมันทะลุตัวมันไปนะเมื่อกี้
เหมือนกันเลย โอ้รำคาญรถถังจัง
เดี๋ยวเข้า cutscene คงหาย
จังเลย จังเลย เอ้ยปืนอะไรวะอ๋อเอาปืนอภิเดีย
เอานี่แหละ
ไปดูพวกทหาร
โอ้ย ammo
เฮ
เฮ้ย้
ย
เอา
ใครไม่รู้ใครรู้ถึงที่ไหน <laughs> อุ้ยอะไรวะเอาวิ่งติดเอา
เอาไหวไหมเนี่ย
ตรงนี้
อัดแล้ว โทษทีนะครับเมื่อกี้
It wasn't much to go on, but it was enough.
หลุด ครับผม
อยู่คอนเน็ตโรด
Tabun was a nerve agent,
ทาบุน นี่คืออุปกรณ์อาวุธเคมีนะครับผม
powerful and lethal. Breathe it, touch it, even look at it, and your body shut down in all sorts of gruesome ways.
ใช้ วิธีการแพร่โดย กระจายทางอากาศนะครับผม
Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V2 rockets with this stuff. Their target,
อ่านไม่ออก
London. Those cunning red bastards would make it look like Germany's final revenge. Killing Wolf would have to wait.
เป้าหมายคือ ลอนดอน
Nothing else mattered now. I had to stop that launch.
โอเคไป
มาสเตอร์สไนเปอร์ปลดล็อกความสำเร็จ
ต้องจัดการทีม sniper ของรัสเซียให้หมดนะครับผมซึ่งมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วนี่เอง มาไหมมาไหมเมื่อกี้2ตัว ข้างนอกเริ่มมืดแล้ว ใช่ปะ
ปัจจุบันเฮ้ยห้องอะไร ไม่ได้ต้องสำรวจ
หาทองหาทอง
เจอหน้ากากเจอกระเป๋า
เจอ
เจอโคมไฟ เจอประตู
งั้นไป
เฮ้ยทอง <laughs> อืม
โอ้ขอบคุณมาก ระวังนะ อย่าวิ่งมากเพราะทีม sniper เราต้องใจเย็น reload ให้พร้อม
เราเช็คอาวุธเรียบร้อย
มีกระสุนอยู่ทั้งหมด50นัด
มีกระสุนอยู่ในซอง
นี่ไงเต็มหน้า
โอ้ย
เต็มหน้าเลย
อ้าวหาย หาย
วูวิ่งเอ้ย headshot เรียบร้อยครับ โอเคจัดการกับทีม sniper ต้องแยกกันแล้วล่ะ
มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เมื่อกี้ ทางซ้าย
โอ้โหอยู่สนู่น
นั่นไง โอ้โห ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
พี่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่แต่ว่า ค่อนข้างจะ
โอ้โอ้โหทางขวาก็มี
ประสาทเสีย
หันหน้าไปหาหันหน้าหลบศัตรูก็โดนอย่างนี้แหละ
อยู่ไหนบ้างวะ
โอเค
ตัวในนั้นตายยังน่าจะตายแล้ว
เฮ้ย ทางขวานั่นไง headshot เหลือใครไหม ไม่กล้าเดินเลย
มันโผล่ไม่ได้มันโผล่แบบ
เอ้ย
โดนเห็นอีก
พี่เห็นมาจากทางนี้นั่นไง sniper
sniper เรื่องมาก
นี่ไง headshot เรียบร้อย 1,400 แต้ม
นี่ไม่ได้แต้มเลยเนี่ย
เหลือใครอีกเหลือใครอีก
<laughs> โอ้ เล่นนี่ไม่ได้แต้มเลยมองไม่เห็น เออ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 
โอ้
จะยิงมาแล้วประชิดกันเหรอหา หาหา
headshot จ้ะ เอาทางตันมาผิดทางออกจากตึกก็ได้เฮ้ยเมื่อกี้
ตา
เหมือนมีคนเห็นฮะ ข้างหน้านั่นไง อยู่ไหนกันอยู่ไหน โอ้โห พี่มองไม่เห็นเลย
มองยากมองยากฝุ่นเยอะเลย ตายยังวะเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยมันตายยังเนี่ย
ตายแล้วแต่ตอนเนี้ยอยู่มีอีกตัวนึงอยู่ตรง202 เมตรข้างหน้าเรา
จริง ไม่เห็น target อ่ะ
เห็นเนี่ยกำลังวิ่งไปหา target เนี่ย แล้วก็หมอบ ระยะไกลขนาดนั้นต้องใช้ไอ้นี่ละ ปึ๊บโอ้โดนด้วย เข้าปาก
เออ โห
เข้าปาก
จูบกระสุน
เรียบร้อยครับผมจบกันไปอีกหนึ่ง mission ครับ โอ้โห
เออแต่กอนี่ไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> โอเคครับจบกันไปใน mission ที่ 8 ด้วยสกอร์ 32,060 ต่อ 4,275 นะครับผมใช้เวลาเล่น 13 นาที 40 วิครับ มีอะไรจะพูดไหมครับคุณเอกเซโรกามิครับผม
หมดลมพูดเลย เจอแต่กอ โอ้
โอเคครับแล้วก็จบกันไปครับกับ Sniper Elite V2 ในตอนที่ 8 นะครับผม ถ้าใครชอบกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ใน Sniper Elite V2 ตอนต่อไปกับ คุณเอเซโรกามิกับคุณโยชินะครับผม ขอให้คุณโยชิหายไวๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
บาย